Hello, welcome back to my channel and welcome to reaction to the song again. สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับการ reaction หรือว่าการแนะนําเพลงม่วนๆให้ได้ฟังเส้นเคยเนาะการ reaction นี้เป็นการแนะนําเพลงให้ได้ฟังเท่านั้นเนาะบ่มีอย่างไรตามสไตล์คนมักฟังเพลงเนาะเพลงที่จะมาแนะนําให้ฟังในมื้อนี้ก็คือเพลง I I เนาะ มีค้นขอเข้ามาเนาะว่าอยากให้รีแอคชั่นเพลงนี้เนาะก็เลยขออนุญาตเจ้าของผลงานเพลงนำเพลงนี้มารีแอคชั่นให้ได้ฟังเนาะโดยส่วนตัวแล้วก็มักเพลงนี้เนาะเพราะว่าเป็นเพลงที่ม่วนโดยเฉพาะกลุ่มนักฮองเนาะมีแต่สาวๆงามๆนาฮักเนาะเป็นศิลปินกลุ่มหนึ่งเนาะเป็นเกิร์กรุ๊ป ส่วนว่าจะมีภัยแดเนะาะจักน้อยเอาเป็นว่าติดตามหับสมพร้อมกันเนาะแต่ก่อนที่จะไปฟังเพลงเนาะอยากฝากท่านผู้ชมเนาะหลังจากจบคลิปรีแอ็กชันนี้แล้วฝากท่านผู้ชมไมเข้าไปเบิ่งต้นสบับเนาะเพื่อสนับสนุนจาของผลงานเพลง before we are gonna listen to the song after this reaction video please go to the link of original song okay let's listen เดียวมาเบิ่มนะว่าจะมีใครแดของเปน,นี่หนึ่งสาวดีๆสาวปุยสาวดาวสาวนักไอ้ไอ สามายแบบอันนี้ลับเลยลเลยรย,ยแต่ว่าดูเพชนน้นันคนนี้ถึกใจไ er. ออยูอ่บอละออมาไอได้ถึงแม้ว่าเจ้าเทออยาเป็นแฟนได้นาะว่ามันคงจะโอเ okay. คูไอเสว่าจงได้ดนะังนั้ตื่ใจไอเนยอยู่บอ อยากจะมีคนเทคแคร์อยากจะมีคนดูแลอยากให้อนั้นมาักนองแนมักต๊ะเดกเไปตาักแธอ้บาถึงบ้าถใจ่อยจะเข้าไปอยู่ใกลๆยจะไปบายถึงแมนว่าเจ้านั้นใหญ่ใหญ่อยแค้นใหญ่จงแมนว่าเจ้านั้นแค้นแค้นใหญ่แค้ใหญ่แค้นใหญ่ จะรัก <volcanoes> ก <ls> <nh bugs> <tongproblem> ็มองบ่ถ่าอายนั้นอย่าจะรักก็ให้สมกับคำเลยอยู่บ่ก็เป็น爱น้ําจริงใจบ่ต้องรวยต้องรวยก็เป็นอายบ่จังหายจังให้แหน่เนาะ เพลงนี้ทืบใจคักเนาะ <Hey. S 1> หวังว่าจะทืบใจหลายๆคนเนาะถ้าว่ามักเพลงนี้ขอย้ำอีกเนาะฝากทั้นผู้ชมให้เข้าเปเบิ่งต้นสบับเพื่อสนับสนุนเจ้าของผลงานเพลงผลิตผลงานดีๆออกมาให้ได้รับฟังรับชมกันตลอดเนาะ If you like this song please don't forget to go to the original song at the link การดีเอ็กซ์ันเพียงก็มีเพียงซัมนิเนาะถ้าว่ามักการดีเอ็กซ์ันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจและก็จะจปภาดคลิปดีเอ็กซัซันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย